Audio Jungle.
ต้องขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอล มาอยู่กับลีกลาลีกาสเปนกันนะครับเรอัลมาดริดเจอกับบาร์เซโลนานะครับ มาดูผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับชนะไป 3 นะครับ บาร์เซโลนานะครับชนะ 2 ครับ ล่าสุดนะครับเป็นทางของบาร์เซโลนานะครับชนะทางด้านของมาดริดนะครับ2-1นะครับ มาดูผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ เป็นทางเรอัลมาดริดนะครับชนะรวดเลยนะครับ 5 เกมติดเลยนะครับ ล่าสุดไปชนะของทางด้านดอร์ทมุนด์มานะครับ 5-2 นะครับ มาดูของทางด้านบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ ชนะ 3 นะครับ เสมอไป 2 นะครับ ก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับ ล่าสุดก็ไปชนะของทางด้านอาราเบสมานะครับ 3-0 นะครับ แผนการเล่นของเรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดจะเล่นเป็น 4-3-3 นะครับ แผนการเล่นของบาร์เซโลนานะครับ บาร์เซโลนาจะเล่นเป็น 4-2-3-1 นะครับ ต้องบอกว่าศึกครั้งนี้นะครับ หวดกันยับแน่นอนนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างไม่ได้แพ้ใครมาเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นถือว่าดีทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ จากนัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เป็นการเอาชนะของทางด้านทีมชั้นนำบุนเดสลีกามาด้วยกันทั้ง 2 คู่เลยนะครับ เมื่อมองผลงานโดยรวมของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ ชนะติดต่อกัน 3 เกมทุกรายการเลยนะครับ ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ ของทางด้านเรอัลมาดริดแถมเกมรุกก็บุกยิงรวดเลยนะครับ 9 ประตูนะครับ แถมเรอัลมาดริดก็อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ ทางบาร์เซโลนาเองนะครับ ก็ฟอร์มถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดก็บุกไปชนะทางด้านบาเยิร์นมิวนิกมานะครับ 4-1 นะครับ โดยแน่นอนครับจะสร้างความกังวลอย่างหนักให้ทางเรอัลมาดริดได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่เปิดมาแลกกันสนุกดุเดือดแน่นอนครับคู่นี้ขึ้นอยู่กับว่าทีเด็ดทีขาดของใคร หรือว่าความเหนือชั้นของใครมั่นใจกว่ากันนะครับ แต่ยังไงก็เชื่อว่าทางบาร์เซโลนาจะบดขยี้ทางเรอัลมาดริดได้อย่างแน่นอนครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้ว แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับ ฟันธง รอรับทรัพย์ได้เลยครับ บาร์เซโลนาลีลาเด็ด ราคาอยู่ที่รอง 0.5 วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับพี่ๆ ฝากไว้ให้คิด